ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม FC ทุกๆช่องครับผมเนาะ
ค่ะ
ช่องหลายช่องอยู่เลยพี่น้องเนาะ
สาวเจี๊ยบพาเฮงนะคะ
ครับผมเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามทางช่อง มหาเฮงภาพมวลมหาเฮงม่วนชื่นได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะ เพิ่มช่องขึ้นมาอีกเพราะว่าช่องเก่ามีปัญหา
แม่ ถูกแฮกถูกแฮก
เจี๊ยบ165 Channel ถูกแฮกได้พี่น้องเด้อ
แม่นถ้ามีลูกแอดไปอันทำเอียงนี่ พี่น้องจะไปเสื้อเด้อเพราะว่าเขาแฮกเมลไปแล้วนะคะ
เขาแฮกไปครับผมเนาะ
สำหรับเจี๊ยบ165นะ
กับสวรรค์อีสานพาเฮง
อย่าหลงเชื่อ แม่นเป็นมิจฉาชีพ
เอามากดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ช่องใหม่ครับ
ค่ะ
เนาะ บ่าวอีสานพาเฮง
บ่าวอีสานพาเฮง
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง
อ่า
บ่าวอีสานพาเฮง
อ่า
เนาะแล้วก็อีกช่องนึงของเจี๊ยบเพิ่น
เจี๊ยบ สาวเจี๊ยบพาเฮง
สาวเจี๊ยบผ้าแห้งพิมพ์เข้าไปพี่น้อง
ค่ะ
สาวเจี๊ยบผ้าแห้งครับผมเนาะ
นะคะ
แล้วก็ไปกดติดตามให้แน่พี่น้องเด้อ ผู้ใดที่FC เจี๊ยบ 165เนาะช่องเก่าเพิ่นถูกยกเลิกถูกแฮกไป
ค่ะ ค่ะ ถูกแฮกนะคะ
ครับผม
บ่ได้ถูกปิดแต่ว่าถูกแฮก
ถูก ขโมยแฮกไป
ขโมย
เด้อพี่น้องแต่ว่ามาติดตามช่องสาวเจี๊ยบผ้าแห้ง
ค่ะ ค่ะ
เอา FC ทยอยเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเอามาทางพี่เนาะก็สิหาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ฝากไว้ครับผมเพิ่มขึ้นมา2ช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บ่าวอีสานพาเฮง
ค่ะ
เนาะแล้วก็สาวเจี๊ยบพาเฮงครับผม
ค่ะ
เนาะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่า
ค่ะ
โดนแฮ็กไป2ช่องครับผม
ค่ะ
เอาก็เลย ล่าช้าในจักหน่อย
ค่ะ
เนาะบานนี้มาแล้วพี่น้อง
เซียนบุรีรัมย์ค่ะเซียนบุรีรัมย์นะคะ
เนาะ เซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะ เอารอติดตาม
แมน
สำหรับเลขงวดนี้
ปกติมันก็จะฟันตองหมดอยู่แล้วแหละแต่ว่ามาเผอิญกับช่วงที่เขามาแฮกช่องของทางช่อง
ครับผม เพราะว่าติดขัดพี่น้องเนาะติดขัดอยู่ทางช่องติดขัดว่าสิกัน
ค่ะ ไอเซียนบุรีรัมย์เราจะไปตลอด
ครับผม
นะคะ
เอาผู้ใดรออยู่ได้พี่น้องได้เซียนบุรีรัมย์
ค่ะ เพิ่นก็คิดฮอด
เนาะ
FC คือกัน
ครับผมเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่พี่น้อง
ค่ะ
ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ
แมนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ครับผม บ่าวอีสานพาเฮง
ค่ะสาวเจี๊ยบพาเฮงค่ะ
ครับผมเนาะมันก็เฮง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 พี่น้องเอ้ย
เฮงน้ำกันค่ะพี่น้อง FC
เลขแตกโคกโคกว่าหันพี่น้องเนาะ
ค่ะ เอา
สำหรับคลิปนี้
ค่ะไป
เซียนบุรีรัมย์ครับ
มาแล้วค่ะ
คนถามหาอะไร
ค่ะ
บัวแน่ บัวแน่งวดนี้
โอ้ FC สงสัยหายไปพร้อมกับช่องเจี๊ยบเรื่องหาเลย
ครับ เพราะว่าเขามาหางวดติดพี่น้องเด้อ
แมน
เข้ามา5งวดติดครับเนาะเอางวดนี้
เอา ค่ะ
รอติดตามไปกัน
ค่ะ
อาจจะมาแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
รอฟังเบิ่งคลิปให้จบ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
รอติดตามไปด้วยกันครับผม
ค่ะไปเมืองน้ำกันค่ะ
ไปเบิ่งกันครับ
ค่ะ
โอ้ครับผมสวัสดีครับพี่เจี๊ยบพี่มหาเฮง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม
โอ
ส้วัสดี FC ทุก ท่านนะครับผม
ครับผมเนาะ
ค่ะเมียน
ครับ
ขออนุญาตตั้งกล้อง
หัว
อ่า
กันนะ
ทิ่มหัวตามเลยออกตัวเก่า
FC ก็คิดฮอดปกติไอเซียนบุรีรัมย์เพิ่นก็จะให้ต่องวดพอดีทางช่องมีปัญหาเขาแฮ็กช่องเนาะอ้ายเนาะก็เลยอ้ายก็เลยหายไปนำพร้อมกันกับเจี๊ยบ165เอาไหม เอาใหม่กับเซียนบุรีรัมย์แม่นเป็นกำลังใจให้กัน สาวเจี๊ยบพาเฮงกับบ่าวอีสานเด้อ ไอเซียนบุรีรัมย์
ครับผม
อ่า
สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้สัญญาณอยู่
เลยพี่เจี๊ยบครับ
ได้ไหม แต่เจี๊ยบได้ยินชัดอยู่นะ
สัญญาณขาดขาดหาย ชัดไหมชัดไหม
โอ้ แต่เจี๊ยบได้ยินเสียง
ชัดอยู่ครับ
โอเค
เนาะ อ่ะ
โอ้ชัดอยู่เนาะพอดีผมอยู่ทุ่งนาครับผม
ว้ายไปเกี่ยวเขา
<laughs> ครับผม
อืม
ครับพอดีมาเตรียมกฐินเตรียมงานกฐินที่จะไปทอดที่วัดหนองโคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
โอ้ครับผมครับผม
โอ้เพิ่นเตรียมงานอยู่บุรีรัมย์เอาบุญน้ำกันอนุโมทนาสาธุ
ครับ ครับผม เอาก็ เอาบุญด้วยกันครับผมมางวดวันที่16โอ
16ค่ะ16มาแล้วมาแล้ว
ครับผม
ยก ครับผม
ค่ะ
เอาเย็นปะ
ครับ
อ่ะ
ข้างบน
มันจะได้ยิน
เด่นไปที่4ครับผม
ครับผม
บน เด่นสี
ข้างบนเด่นที่4ครับครับผม ครับผม
ครับ
จับคู่ครับผม คู่ชุดบนล่างเลยครับผมนี่
ค่ะ
โอ้
เน้นบนล่างเลย
สี่นี่เน้นบนล่าง
ครับผม49
เอาจับคู่ชุดพี่น้อง49ครับ
ครับผม59
59
69
69
แล้วก็41
อืม
51 61ครับผม6ชุดครับเล่นบนล่างครับผม
ครับผม
โอ้บนบวก
6 ชุดบนล่าง
ตัวสุดท้ายอะไรนะคะ
61
61ครับผม61ครับผม
บนบวกล่าง
ครับ
เอาบน
ก็ งวดนี้ก็แก้มือนะครับเอาขนาดเลขท่านเทวดาก็หลุดเลยงวดนี้เพราะว่ามาตัวเก่า
ไม่
มันก็เขามาหลายงวดแล้วเนาะ
เนาะมันไม่แน่เนาะ
ค่ะ
เจ้าที่กองฉลากแรง
อ่า
เออไม่
สู้เขาไม่ได้
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
แม่น
งวดนี้ FC พิจารณานะครับผมเอาเป็นแนวทางนะครับเนาะเอาเป็น
ครับ
ค่ะ
แนวทาง
ใช่ใช่ใช่
ครับผม งวดนี้เซียนบุรีรัมย์ขอแก้มือครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผม
อ่า
ครับ
ค่ะ
ก็ให้ FC เฮงๆปังๆนะครับในงวดวันที่16นี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็
มีตัวในใจไหมเซียนบุรีรัมย์
อ่าอ่า
ตัวในใจก็มีอยู่49ครับผม
โอ้
อ๋อ
59ตัวในใจครับผม
49
ในใจเพิ่น
ครับผม
อืม
ปกติเพิ่นก็มีในใจตลอด <laughs> เซียน
ครับ
อืม
บุรีรัมย์
ครับผม
อันนี้เป็นเลขสูตรนะคะอันนี้เป็นเลขสูตร
อันนี้เลขสูตรครับผมเลขสูตรครับ
อืม
FC เอาไปพิจารณาก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับ
เพราะ
จ้า
ผม
ว่าเดี๋ยวใกล้ๆวันค่อยกริงกลางครับผม
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมให้ FC เฮงๆปังๆในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ครับผมครับพี่เจี๊ยบพี่มหาเฮง
จ้า จ้า
ครับผม
สวัสดีครับผม
เอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณเนาะพี่น้อง เซียนบุรีรัมย์ มาแล้วครับผมเพิ่นกำลังงานเนาะ
แม่ ยุ่งเกี่ยวเขา
เกี่ยวกับเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินพี่น้องเนาะนาบุญกฐิน
ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ละวัดแต่ละบ้านเพิ่นก็กำลังนั่นเนาะก็เพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
ต่องวด
วลายหางดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็น เลขชุดครับผมเลขชุดเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ฝากไว้เนาะแต่สิ่งสำคัญก็
ค่ะ
เอาพี่น้องเนาะเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
นี่ เนาะ
ค่ะ
ครับผมเนาะ
อืม
พิจารณาเบิ่งเอาแคปหน้าจอด่วนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แคปหน้าจอด่วน เนาะเดี๋ยวเอ็นนี่ก็จะไปจับกล้องให้เบิ่ง
ค่ะ มีตัวไหนบ้างมาเอง
พี่น้องเนาะ ขออนุญาต จักหน่อย
นี่มันลอง
เอาพี่น้องเนาะก็ตาม ที่เพิ่นบอกไว้มาให้ฟังก็เป็นเลขคำนวณเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เลขคำนวณก่อนนะคะต่องวด
เลขคำนวณครับผม
ค่ะ
เป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
เด่น4พี่น้องสำหรับงวดนี้เนาะ
ค่ะ
เด่นที่4ครับเนาะพี่น้อง เด่นที่4เนาะก็ให้มา49
49
59
59ค่ะ
ครับผม 49 59แล้วก็
69
69ครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อมี41มี51มี61มีหลักเก้ากับหลักหนึ่งเนาะที่แอดมินเห็นอยู่นี่ได้อพี่น้อง เนาะแต่ว่าเพิ่นมักชนตัวเพิ่นก็คือ4959 เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมัก4151ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเบิ่งสำหรับเลขเทวดา งวดนี้สิมาจังใด
เออถึงจะมีไหมต้องรอ
สิมีบ่เพราะว่าเพิ่นให้มาหางวดติดแล้วเนาะ
ค่ะ อ่า
ก็
แต่รอติดตามไปด้วยกัน
รอติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับเลขเทวดาเซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะฝากไว้ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นอันนี้เด่นบนเด่นล่างได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ว่าบนบ่ได้ล่าง
บนกับล่างเลย
มาใส่กันเลยเนาะถือว่า มักผู้ใดเห็นตัวนี้กับพิจารณาเบิ่ง เนาะรอติดตามเลขเทวดาโค้งสุดท้ายหรือว่าขั้นเพิ่นฝันได้ ก็สิมาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับรู้รับทราบอย่าลืมกดไลค์ให้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ช่องไม้ครับสาวเจี๊ยบผ้าแห้ง
ค่ะ
เนาะบ่าวอีสานผ้าแห้ง เนาะ เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ได้พี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ครับโชคๆมันๆสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ